จะดีไหมครับ ถ้าคุณรู้อนาคตก่อนเทรด โอ้โหนะฮะ ให้ลองนึกภาพสถานการณ์นี้ดูครับ คุณกำลังจะไป present งานหน้าห้อง แล้วคุณไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลย คุณจะรู้สึกยังไง feel ประมาณไหน และการ present ของคุณเนี่ยจะออกมาจะผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ซึ่งผมสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าเลยครับว่าแน่นอนครับ มันจะตะกุกตะกักครับ มันจะลนครับ มันจะรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะ present มันรู้สึกว่าเราจะทำออกมาได้ไม่ดีครับ การเทรดก็ไม่ต่างกันครับ ในแต่ละวันเนี่ยเรามาถึงเราเปิดมือถือเปิดจอคอมนะครับ แล้วก็ดูกราฟแล้วก็เทรดตรงนั้นเลย โดยที่คุณไม่ได้เตรียมตัวหรือรู้ไว้ครับว่าอนาคตเนี่ยคุณจะเทรดยังไง สิ่งที่คุณจะทำครับคือคุณอาจจะย่อยไปใน time frame แล้วก็นั่งดูนั่งจ้องกราฟมันวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็คงกำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่า เราจะเข้า buy หรือเข้า sell ตรงนี้ดี แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้อนาคตของกราฟเลย โอ้โห ซึ่งคุณจะทำแบบนั้นได้ครับ ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยได้ทำแผนการเทรดเอาไว้ล่วงหน้าครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแผนเทรดที่ผมทำไว้ในกลุ่มล่วงหน้าว่า หน้าตามันเป็นยังไง แล้วผลลัพธ์ของการทำแผนเทรดล่วงหน้าเนี่ยมัน work ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ใน community ของผมนะครับ ก็จะมีห้องหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแผนเทรดรายวันนะครับ ซึ่งในแผนเทรดรายวันเนี่ยมันคือการที่ผมทำแผนเทรดเอาไว้ล่วงหน้า ในบางครั้งเป็นกันไหมครับ พอถึงเวลาผมบอกจุดเข้าเนี่ยนะครับ หลายคนก็จะแบบขับรถอยู่เข้าออเดอร์ไม่ทันนะครับ เข้าห้องน้ำไม่ทันได้ดูกราฟทำงานอยู่ หลายเหตุผลมากมายครับที่ทำให้เราเนี่ยตกรถเวลาเราเทรดกันหน้างานจริงๆ แบบ real time แต่ปัญหานั้นจะหมดไปครับ ถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งครับที่ไม่ได้มีเวลามานั่งดูกราฟตลอดเวลา แล้วคุณอยากที่จะรู้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าคุณจะเทรดอะไรในวันนั้น เป็นจุดที่ make sure ว่าถึงเมื่อถึงจุดนั้นเนี่ยคุณจะเข้าออเดอร์เข้าเทรดเนี่ยแล้วคุณก็สามารถสร้างผลกำไรจากมันได้ตามระบบ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับพอเข้าไปดูนะครับ ผมก็จะมีแผนเอาไว้ให้ครับว่าผมเนี่ยมีโซนที่ผมจะเข้าออเดอร์ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะมีโซน sell นะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ สามสามห้าเจ็ดจุดห้าหก นะฮะ แล้วผมก็ส่งแผนเทรดไปไว้ให้ตอนประมาณ สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็มีโซน sell อยู่ที่ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบสี่นะแล้วก็มีโซน buy อยู่ที่ สามสามสี่สาม สามสามสามศูนย์ นะครับ ซึ่ง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ เนี่ยก็เป็น supply zone นะครับที่เขาทำ rally base drop ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกไปโซนถัดไปก็จะเป็น สามสามเก้าห้า เลยนะโซน buy ตรง สามสามสี่สาม เนี่ยก็เป็น เอส เอ็น อาร์ zone นะครับ แล้วก็มี สามสามสามศูนย์ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์นะครับจากการเทรดเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งในแต่ละวันผมจะเขียนไว้อย่างนี้ครับว่าทองคำยังเป็น up trend นะครับที่แข็งแรงยังไม่เสียโครงสร้างนะครับ ถ้า break high อีกรอบหาจังหวะ follow buy นั่นหมายถึงอะไรรู้ไหมครับ หมายถึงว่าถ้ามันเบรกเจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบสี่นะซึ่ง sell ได้ก่อนรอบหนึ่ง ถ้า sell แล้วลงมาปุ๊บ แล้วมันเบรกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะไม่ sell ที่โซนเดิม เราจะรอ follow จาก เจ็ดสิบสี่ ไปที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับ โซน buy สามสามสี่สาม สามสามสามศูนย์ โซน sell สามสามเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดสิบสี่ สามสามเก้าห้า วันนี้ไม่มีข่าวอะไรเป็นพิเศษ เทรดตาม setup ได้ตามปกติครับ ทีนี้พอเราย้อนหลังมาดูกราฟนะครับในวันที่ สิบ สิบสี่ ก็จะมีโซน sell อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ สี่สิบสาม ใช่ไหมก็มี สามสิบสาม แถวๆนี้นะครับ อันนี้คือที่ผมทำแผนเอาไว้ให้ล่วงหน้า ทีนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์จากการเทรดวันนั้นจะเป็นยังไงครับ กราฟวิ่งละ อ่า มาแล้วครับ กราฟมารับออเดอร์นะครับที่ เจ็ดสามเจ็ดสี่ ตรงนี้ครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่ ตรงนี้ กราฟเนี่ยรับออเดอร์แล้วย่อลงมานะครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยย่อลงมาให้ หนึ่งพัน จุดครับ และครั้งที่สองเนี่ยมารับนะฮะก็ย่อลงไปนะครับ ถึงก็ย่อลงไปประมาณ สองพันห้าร้อย จุดครับ อันนี้โซน sell นะครับ ทีนี้พอกราฟย่อลงมานะครับ โดยปกติเนี่ยแผนเทรดรายวันเวลาผมทำแผนเอาไว้นะครับ ก็ผมจะมีระยะที่เก็บกำไรอยู่ สาม ระยะนะครับ คือระยะที่ หนึ่ง คือ ห้าร้อย จุด ระยะที่ สอง คือ หนึ่งพัน จุดครับ และระยะที่ สาม คือ สองพัน จุด ซึ่งตรงนี้ก็คือ hit ที พี max เลยนะครับ ก็คือ สองพัน จุดเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เก็บกำไรไม้ sell ไม้ที่ หนึ่ง ไปเรียบร้อยครับ ถัดมานะครับ กราฟเนี่ยกดตัวลงมาถึงโซนอะไร สามสามสี่สาม ครับ แล้วก็มีสะบัดเล็กน้อยไปถึง สี่หนึ่ง นะนะครับ เด้งขึ้นมา สี่สาม ขึ้นมา ห้าหนึ่ง เนี่ยก็ประมาณ แปดร้อย จุดแล้วนะครับ แปดร้อย เห็นไหมครับ วันที่ สิบสี่ จบไปอีก หนึ่ง วันนะครับ โดยที่เรารู้ล่วงหน้าเลยว่าเราจะ sell ราคานี้และ buy ราคานี้ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่คุณจะตกรถในการเทรดแน่นอนครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือโซน เจ็ดสี่ ได้ สองพัน จุดครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้ สองพัน จุดนะครับ แล้วก็ สามสามสี่สาม ก็เก็บไปที่ ห้าร้อย จุดนะครับ แต่ว่าก็ใครถือต่อก็จะได้ สองพัน จุด ในบางครั้งนะครับ ในทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย ผมจะทำแผนคู่เงินไว้ให้ด้วยนะครับ ประมาณ สองถึง สองถึงสี่ คู่นะครับ เป็น เป็นโบนัสพิเศษนะครับ ก็มี มี จี ยู ครับ รอ sell ราคานี้นะครับ ให้มันดีขึ้นมาก่อนแล้วมา sell ส่วน U-Shape นะครับ ก็คือรอให้เขา break out ไปก่อนย่อมาแล้วค่อย buy นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ วันที่ สิบห้า นะครับ วันนี้กราฟเป็นยังไงบ้าง ผมส่งแผนให้ตอน เก้าโมงห้าสิบสี่ นะครับสำหรับวันที่ สิบห้า วันที่ สิบห้า นะครับ แผนใหม่มาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าอันนี้คือระยะที่เขาวิ่งวันที่ สิบสี่ เนี่ยคือวิ่งแค่นี้เองนะนี่ขึ้นไปรับฝั่ง sell แล้วก็รับฝั่ง buy ตรงนี้นะครับวันที่ สิบห้า ผมมองครับว่าเราตอนนี้กราฟเนี่ยอยู่กลางทางนะครับ แล้วก็คิดว่ามันเริ่มบีบกรอบสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราเทรดในกรอบได้นะครับ ให้กราฟเนี่ยย่อลงมาเนี่ย buy ที่ราคา สามสามสองสอง แล้วก็แต่ถ้ามันไม่ย่อลงมาแล้วมันขึ้นเลยนะครับ เราก็จะไป sell นะครับที่แนวต้านสำคัญนะครับคือ สามสามเก้าหก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของวันที่ สิบห้า จะเป็นอย่างไร เห็นไหมมีโซน sell เก้าหก นะครับ แล้วก็โซน buy สองสอง กับ แปดสาม มีข่าว ซี พี ไอ ตอนทุ่มครึ่งโอกาสทองกด ลง มีโอกาสกดทองลงหลังข่าวเทรดตามแรงข่าวนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับที่ฝั่ง buy วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับก็จะมีโซน buy อยู่ที่ สามสิบสาม ประมาณ สามสอง สองสอง สองสาม ตรงนี้เนาะแล้วก็มี sell ที่ สามสอง สามสาม มเก้าหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้กราฟจะวิ่งยังไง sideway ที่เดิมนะครับอ่ะทุบลงมานะครับ มารับราคาที่ไปถึง สามสามหนึ่งเก้า เลยนะครับ สามสามสองศูนย์ นะครับ ก็คือสะบัดจากโซนประมาณ สองร้อย จุดเท่านั้น เมื่อรับแล้วกราฟวิ่งยังไง react ยังไงต่อครับ ดีดขึ้นนะครับ ไปอยู่ที่ระยะพันจุดแล้วนะครับ ตอนนี้พันจุดแล้ว เห็นไหมครับว่าไม่ว่ากราฟมันจะวิ่งยังไงอ่ะ สุดท้ายอ่ะมันมาถึงโซนเข้าปุ๊บ เข้าออเดอร์ปุ๊บ เก็บกำไร ห้าร้อย จุดพันจุด สองพัน จุดได้เลย เป็นไงครับ เหมือนเรารู้ล่วงหน้าครับว่าเราจะเทรดอะไร มันก็จะทำให้เราเทรดง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลครับว่ากราฟมันจะสวิงขึ้นสวิงลงกราฟมันจะไปไหน สุดท้ายถ้าถึงจุดที่เรามองเอาไว้หรือเล็งเอาไว้ล่วงหน้า เหมือนเราเตรียม present งานเนี่ยไปถึงหน้างานปุ๊บตัดเลยได้กำไรนะครับ แบบนี้ work ไหมฮะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวอย่างของวันที่ สิบหก ครับ เดี๋ยวมาดูวันที่ สิบหก นะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการนี่ อันนี้ผมมองไว้ว่าเป็นอาจจะมีโอกาสเป็น flag นะครับ เป็นเป็น bearish flag ลงมารับโซน buy ข้างล่างตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ สามสามสองศูนย์ เนี่ยมันเด้งไปพันจุดให้เรียบร้อยแล้วจากเมื่อวานแล้วก็เก็บกำไรกันไปแล้ว ตรงนี้ก็คิดว่ามันจะย่อลงมารับตรงนี้เราขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ถ้าสมมติว่ารับตรงนี้เราขึ้นนะครับ ก็จะมีโซน buy ที่ สามสามหนึ่งศูนย์ และมีโซน sell ตรงนี้ครับเป็น เอส เอ็น อาร์ นะครับที่ สามสามสี่หนึ่ง แล้วก็มีแนวต้าน สามสามห้าหนึ่ง อ่ะเรามาดูกันว่าแผนของวันพุธจะเป็นยังไง โซน sell สามสามสี่หนึ่งถึงสี่สามครับ สามสามห้าหนึ่ง สามสามหกหกแล้วก็โซน buy สามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หก นะครับ สามสามศูนย์แปด โซนบางโซนกว้างให้รอเกิด พี เอ แล้วค่อยเข้าเทรดนะครับข่าววันนี้ทุ่มครึ่งมีโอกาสกดทองลงอ่ะเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็โซน สี่หนึ่ง ได้ ห้าร้อย จุด แล้วโซน ห้าสาม ได้ ห้าร้อย จุดครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของวันนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับว่าจะลงหรือขึ้นนะอ่ามาแล้วครับ สรุปว่ากราฟขึ้นมาถึงตรงนี้ครับโซนที่หนึ่งครับคือโซน สี่หนึ่ง นะฮะโซน สี่หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยดูว่าย่อกี่จุดนะครับประมาณ ห้าร้อย จุดพอดีนะครับก็เก็บเก็บกำไรไปได้นะครับแต่ใครไม่ได้เก็บเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาหน้าทุนนะครับแต่โดยปกติเนี่ยห้าร้อย จุดผมก็จะให้แบ่งเก็บแล้วแหละนะครับทีนี้กราฟเนี่ยดันตัวต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเป็นยังไง อ่า ปรากฏว่าใครเก็บ ห้าร้อย ก็ได้ ห้าร้อย ครับ แต่ใครถือต่อเนี่ยก็ทุบมา สองพัน จุดเรียบร้อย แล้วข่าวออกครับ โอ้โห ข่าวไส้มหากาพย์ปลายนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูซิว่ามันย่อที่ ห้าสิบเอ็ด ให้ก่อนไหมนะครับ อ่า เมื่อกี้อาจจะตกใจนะ เราไปดูดูใหม่นะ ดูใหม่นะถ้าดู เอช วัน อาจจะตกใจนะครับ โอ้ไส้มันยาวเหลือเกิน มันแบบแหกคอกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรง ห้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วตรง ห้าหนึ่ง เนี่ยมันย่อให้ก่อน อ่า นี่ตรงนี้นะฮะ ห้าหนึ่ง นะครับ ย่อลงมาตรงนี้นะครับ ห้าประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดนะครับ ก่อนที่เขาจะดีดต่อนะครับ ช่วงวันนี้เหมือนจะเป็นวันที่ทรัมป์พูดด้วยนะครับ <laughs> จำได้เลยนะวันนี้นะครับ เรา sell กันอยู่ดีๆ ดีดขึ้นไปทรัมป์พูดอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ไปรับโซน sell ที่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าร้อย จุดให้กับเรานะครับ แล้วก็ดีดต่อตรงนี้ก็ไม่ได้เทรดแหละนะครับ เห็นไหมครับแผนเทรดเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยทำแผนเทรดให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่าง สาม วันที่ผมโชว์นะครับ ก็เป็นแผนเทรดที่ผมทำไว้ในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะมีโซน buy โซน sell ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ จุดเข้าเนี่ยก็จะทำกำไรได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมก็จะมีสรุปนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยจะมีโซนที่เรารับมารับเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกี่ไม้กี่ไม้วันนี้ สาม ไม้ หนึ่ง ไม้ สอง ไม้ สอง ไม้ สัปดาห์นี้นะครับ แปดพันห้าร้อย จุดนะครับ สัปดาห์ถัดมานะครับ ก็ถามว่ามีแพ้ไหมก็มีแพ้บ้างครับ มีแพ้บ้างอย่างเช่นตรงนี้ครับ ก็แพ้ไปไม้หนึ่งแล้วก็ชนะไม้หนึ่ง แต่ผลรวมของทั้งสัปดาห์ก็ หกพันสามร้อย จุดนะครับ แล้วก็สัปดาห์ล่าสุดนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย จุด เป็นไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจนะครับที่จะมาจอยห้องแผนเทรดรายวันนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่มีแค่แผนเทรดนะ เรามีสัญญาณให้ด้วยนะครับ เรามีสัญญาณให้ด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ สัญญาณมันจะ real time กว่า แล้วก็เก็บสั้นกว่า ซึ่งพอถึงเวลา real time เนี่ยเข้าออเดอร์เลยนะ buy เลย sell เลยอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็บวก สี่พันหนึ่งร้อย จุดนะนะครับ บวก สี่พันหนึ่งร้อย จุด ซึ่งบางทีเนี่ยเราอะดูบางทีเนี่ยเราพอถึงสัญญาณที่มันเป็น real time เนี่ยหลายคนก็บอกครับว่าเอ้ยมันเราบางคนก็แบบขับรถอยู่ทำงานอยู่เลี้ยงลูกอยู่เลี้ยงแมวอยู่นะครับ บางทีเข้าแบบ real time ไม่ทันนะครับ คุณก็สามารถมีแผนเทรดที่ทำแผนเอาไว้ให้ล่วงหน้าเลยเนี่ยนะครับ แบบนี้ดีกว่าแบบนี้ก็จะช่วยคุณเนี่ยสามารถเทรดได้โดยที่บางครั้งก็ไม่ต้อง real time มากครับ คุณสามารถตั้งออเดอร์ limit เอาไว้ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ buy limit sell limit ตามโซนที่ผมให้ในแต่ละวัน คุณก็จะสามารถเก็บกำไร ห้าร้อย จุด พัน จุด สองพัน จุดได้ แบบที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟได้นะครับ ซึ่งทั้งแผนเทรดรายวันและ Signal ทองคำและ Signal Forex เนี่ยจะอยู่ในห้องเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพียงแค่เปิดพอร์ตนะครับกับโบรกเกอร์ที่ผมใช้ขั้นต่ำ สามร้อย เหรียญก็สามารถจอยได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจอยห้องเทรดของเรานะครับ ก็สามารถทักน้องแอดมินเข้ามาได้เลยนะ เห็นไหมครับว่าการรู้ล่วงหน้ารู้อนาคตว่าเราจะเทรดอะไรการทำแผนล่วงหน้าครับ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยถอยออกมาก้าวหนึ่ง ระหว่างที่คุณกำลังจ้องและโฟกัสกับอะไรที่มันเล็กๆ จนบางครั้งเราไม่ได้เห็นภาพรวมเนี่ย มันจะดีมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าคุณได้ถอยออกมาก้าวหนึ่ง เพื่อเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น ได้เห็นว่าเราจะเทรดตรงไหน ในวันนี้แผนเทรดเราทำแล้วตอนเช้า เราจะรู้แล้วว่าทั้งวันเนี่ย ตรงไหนคือจุดที่มันน่าเข้า จุดที่เรามั่นใจ จุดที่มันใช่ในการที่เราจะเข้าออเดอร์โดยที่ไม่ได้ไปนั่งจ้อง time frame เล็กเนี่ย ก็จะทำให้เราเทรดได้ง่ายขึ้น สบายขึ้น และที่สำคัญนะครับ เรามั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้น เหมือนกับการ present หน้าห้องโดยที่เราเตรียมตัวมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้กดฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ใครสนใจเข้าห้องแผนเทรดรายวันของผมนะครับ ก็สามารถทักน้องแอดมินมาได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ประมาณนี้เจอกัน บ๊ายบาย